สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า Yamaha Tracer 9 GT อีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงไอ้เจ้าตัว แหลกด้านท้ายนะครับแล้วก็ปิ๊บนะครับ ปิ๊บ3ใบที่ผมใช้งานอยู่นะครับ เพื่อนๆหลายคนก็ อันนี้เป็น ตัว Tracer 9นะครับที่ออกมา ปี 22นะครับเป็นรุ่นแรกของเจนที่2นะครับที่ออกมา ของแต่งก็ ตอนที่ผมออกใหม่ของแต่งมีน้อยมากเลยนะครับ แต่ทุกวันนี้รถออกมาประมาณ จะ2ปีแล้วแล้วก็มีเจน3ขึ้นมาเพิ่มอีกนะครับแต่ว่ารูปลักษณะเจน2กับเจน3ก็ยังคงเดิมนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงแหลกท้ายนะเพื่อนๆหลายคนก็ออกรถมาใหม่นะครับก็ สอบถามกันมาเยอะนะครับ ส่วนตัวนะครับ ของตัวเดิมรถนะครับจะมีตัวล็อก ของกระเป๋าหรือว่าปิ๊บด้านท้ายนะครับเป็นของศูนย์นะครับ เป็นของศูนย์ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ 40,000 กว่าบาทนะครับ แต่วันนี้เราใช้ปิ๊บแบบอลูมิเนียมเป็นปิ๊บกล่องนะเพราะว่าปิ๊บกล่อง มันดูรูปลักษณ์ วินเทจกว่านะครับปิ๊บของศูนย์มันเป็นเหมือนกล่องพลาสติกนะมันจะเป็นโค้งๆนะผมว่ามันดูแปลกๆตานะมันไม่เท่เหมือนปิ๊บ ทรงเหลี่ยมนะครับที่ใช้งานกันทั่วไปนะครับเอาเรามาดูแหลกท้ายกันก่อนนะครับ แหลกท้ายผมจำราคาไม่ได้นะครับนี่ครับแหลกท้าย จะประกอบไปด้วยด้านข้างนะครับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ อันนี้เป็นจุดยึด ที่เขาเทียบขึ้นมาแล้วก็สร้างขึ้นมานะครับผมว่าแข็งแรงดีนะครับ อันนี้จะเป็นจุดยึดเดิมของรถนะครับก็ถอดออกนะครับแล้วก็ใส่ ตัวยึด ของชุดแหลกที่สร้างขึ้นมานะครับ ก็จะมี ยึดตรงนี้ฐานหลักนะครับ แล้วก็เป็นค้ำกับพักเท้าตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ค้ำ ซ้ายขวาหากันนะครับแข็งแรงนะครับส่วนปิ๊บกลางก็จะ ยึดกับจุดหลักด้านบนนะครับแล้วก็มีตัวเสริม ด้านท้ายนะครับแข็งแรงนะครับผมใช้งานมาแล้ว แข็งแรงนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเวลาเราใส่ปิ๊บกลางหรือว่าเทิร์นของหรือว่ามีคน ซ้อนนั่งพิงครับก็แข็งแรงทนทานนะครับอันนี้ก็จะเป็นเคลือบ อะไรนะผมจำไม่ได้ ไม่ให้สนิมมันขึ้นนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ใช้งานมาประมาณหนึ่งปี ออกรถมาใหม่ ออกรถมาประมาณ2 เดือนนะครับก็ผมก็จัดมาเลย นะครับ ดูเต็มนะครับดูเต็ม อันนี้ก็จะเป็นปิ๊บนะครับส่วนของปิ๊บ อันนี้ยี่ห้อร้านนะครับ เคโมนะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าอันนี้ก็ติดต่อไปเลยนะครับอันนี้เจ้าของร้านขอติดแบรนด์มาก็ นี่ครับชื่อร้านก็ทักไปเลยนะครับ บอกว่า ดูจาก ช่องอาลาดินนะครับ เขาไม่มีส่วนลดหรอกครับ <laughs> พูดไปงั้นเอาไปดูภายในกันเลยนะครับ นี่เป็นกล่อง นี่เป็น inner ภายในนะครับมีกุญแจให้นะครับ อันนี้ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นกล่องอลูมิเนียม นี่นะครับ สวยงามอยู่นะพอใช้งานได้นะครับสวยงามแข็งแรงนะครับตัวล็อกตัวยึด ด้านบนนะครับมีที่ห้อยสายนะครับ อันนี้เป็นแถมมานะครับ เดี๋ยวผมติดปิ๊บถามไว้ดูนะครับว่าความกว้าง มันจะออก จากตัวรถเยอะ ขนาดไหนนะครับไปดูกันเลย อันนี้ก็เป็นปิ๊บด้านข้างนะครับนี่ครับ วัสดุ ตัวล็อกครับตัวล็อก ด้านในก็เป็นคล้ายๆกันนะครับ มี inner ข้างบนนะครับมีที่ใส่ของ จะประมาณนี้นะครับด้านใน ส่วนสายหูหิ้วนี่ผมซื้อมาใส่เสริมนะครับก็ล็อกจากหูตัวนี้เลยนะครับประมาณ200กว่าบาทนะครับเนี่ยก็สามารถหิ้วได้สบายนะครับ ปิ๊บตัวปิ๊บก็หนักเอาเรื่องอยู่นะครับปิ๊บเปล่าๆก็ยัง มีน้ำหนักนะครับรวมกัน3ปิ๊บผมว่า10มี10กว่าโลนะครับ10กว่าโล10ไปปลายเลยแหละนะครับ พอติด3ใบเสร็จก็ รูปทรง ก็เลยจากแฮนด์ไป เลยไป นิดเดียวครับนิดเดียว แต่มองตรงก็พอดีกับแฮนด์นะพอดีกับแฮนด์ เนี่ยเอาลองดูนะครับ เอาถ่ายตรงตรงหน้ารถเลย น่าจะเลอะ น่าจะพอดีกับแฮนด์เลยนะครับไม่ต้องกลัวมันจะ ออกไปเยอะนะครับเวลามุดเวลานี้ก็ กะจากแฮนด์เป็นหลักเลยครับเพราะว่าอันนี้ใส่การแฮนด์ก็ยืดออกมานะครับกระจก นะครับก็ เวลามุดก็กะจากกาดแฮนด์ข้างหน้าเลยนะครับก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ใส่แล้วดูเต็มขึ้นนะครับ เต็มขึ้น ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ ติดปิ๊บของเจ้า เทเซอร์ 9GT คันนี้ อันนี้ น่าจะ55ลิตรนะครับปิ๊บ เป็นไซส์กลางนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ไม่ได้เล็กมากเวลาเปิดด้านข้างครับเวลาจะเอาของอะไรก็เปิดได้เลยนะครับไม่ชนกันกับตัวนี้นะครับ พอดีเป๊ะเลยนะครับ อันนี้เราก็เป็น ตัวยึดนะครับยึด ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นแนวทางนะครับสำหรับพี่ๆที่ จัดเจ้าเทเซอร์ออกมาใหม่นะครับ ต้อง จัดปิ๊บเข้าไปด้วยนะครับ ขนของได้สบายนะครับใส่เสื้อผ้า ใส่เต็นท์ใส่เก้าอี้พับนะครับสบายเลยนะครับ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ